สวัสดีครับ บุตรท้องเราชอบภูมา วันนี้ก็มาสวนมะเขือของเพื่อนผมนะครับ ของลอซานะครับ ดูครับ โอ้โห สวยก็สวยนะครับ ดู โอ้โห ดกก็ดกจริง ๆ นะครับ ดู โอ้โห ความสวยกับความดกถือว่าสุดยอดนะครับ ตอนนี้ราคาก็ดีด้วยนะครับ คุณผู้ชม โอ้โห ดู เดี๋ยวผมจะพาไปชมว่าลูกมันจะดกแล้วมันจะสวยแค่ไหนนะครับ พาไปชมกันเลยครับ ดูครับ โอ้โห ลูกก็ใหญ่นะครับ ดูครับ โอ้โห มีแต่ไซส์จัมโบ้ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยสุกแล้วนะครับ ดูครับ โอ้โห สวยสุดๆ นะครับ คุณผู้ชม ดูครับ ลูกก็ใหญ่นะครับ ดูครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ 508 นะครับ คุณผู้ชมดูครับ โอ้โห สวยแล้วก็ดกนะครับ ดู ดูครับ โอ้ จ้าแล้วไง เยนี่ฮะโล เฮ อันนี้ปัวเฮ อาปาเทเจจีมีเน่ ฮอมือละงาเยนี่ ฮอนาฮอมือละงาชิ ก็เฮตะลัว งาซองคาทาเลเกเจเยนี่ ออลาเจงาที่เดินนานา อาโล จ้าจ้าเนาะ จีงาจีงาก็เดลอ ก็เดจีงางาสลายังเฮ ชิ ชิงาชิงา อาบอนี่กัวกัวกัว มือมือมือ จ้าจ้างาเยนี่ ที่ปัวยั่วยั่วงาเลย เฉยเนี่ยพ่อให้แถมมาเยนี่ ชิ อาเสียญออลาดือๆ งาเยนี่ชิ อาโลโลเฮ นาโกอาจิกัวเยเยนี่เฮนาลอตงอาลา เอวนาโกโกงาเลยอ่ะ โหจีงาเยนี่ เอ นาโกโกงาเลยอ่ะลอ ยากาเบอร์ในเบอร์ถามีเน่ ยาจางอ่ะเยนี่มอตา มาเบอร์แพ้น้ำเดียมมายาจางกะเยนี่นะลอ ดูครับ อันนี้เป็นโรคราดำนะครับ แต่ก็พ่นยาแล้วก็หายนะครับ ก็เลยได้กินนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นโรคราดำนะครับ ถ้าเกิดว่าพ่นยาแล้วไม่หายนี่คือไม่ได้กินทั้งสวนเลยนะครับ ต้องทิ้งทั้งสวนเลยนะครับ แต่นี่คือพ่นยาแล้วหายก็เลยดูครับ โอ้โห ดกก็ดกครับ ดูครับคุณผู้ชม ดู แต่ละแถว ลูกก็ใหญ่ครับ มีไซส์จัมโบ้ด้วยนะครับ ดู บางลูกก็สุกแล้วนะครับ แต่ว่ามีหนูกับนกมากินด้วยนะครับ ดู ดู ดูคุณผู้ชม นี่คือลูกที่สุกแล้วนะครับ แอจีหล่อมือ dzaqlar laer geuf nga aqyuif aqnyir nar lawr hae. Arsiq awqmuir awq-ar ngae maqpyav dzeur taf lar. Dzaqlar laer geuf aqyuif aqnyir heu nar lawr hae. Yawduir mar car nga aqyuif aqnyir. Yawmuiq muiq taef nar jir nga jir nga ngaq saqlaq-eu. Arkhof-eu dur nga arpoeq jir yawmyaq davler aqjeq aqyuif aqnyir tov nga lar shir. Yawpur yawli yawdzeur-aer siq nga aqyuif aqnyir hae. Shir arlor lor arsiq jir huiq nga aqyuif aqnyir. 508 laer geuf nga aqyuif aqnyir heu nar 508. Arsiq jir yawmyaq siq nga aqyuif aqnyir shir. Nymr pov nar baqlaqtav arpaf tae jawrgar sheuq-aer dav ma aqyuif aqnyir. ตอนนี้ผมก็จะพาไปชมบรรยากาศในการตัดใบครับ คุณผู้ชม ดูครับ ตอนนี้ก็กำลังตัดใบนะครับ ตักแถวละ2คนนะครับ ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับดูว่าคุณผู้ชมโอ้โหดู อาปาเทนีเทเลกงาเยเนี่ยนะรอย มือบูมาในงาแผลกงานะรอย อันนี้เทจุนัวกุงา
โคพอที่ว่าโคตาพอที่ว่าและจนได้เถมาเลยและ
โคเทียโคตาเทียจอยเทียเยเนี่ย
โอน้ำมีชิญเลย
มืองามืองา
มันมีจิชิญเลยอ่ะบ่ยมือเมีย
เยเนี่ยตรงอะไรมาแต่งอ่ะเยเนี่ย จ้าดื้อๆอ่ะ บ้าพระเชื่อพระเลเทมาเสียเยเนี่ยยโกยชิ บจิเนฮอดวงอ่ะสิเตยลือเลียกะกะทาเนอะโลโลโล งาสลาโคตุงาโคนาลอ อันยูกะเลนาลอ อ่ะเพเจเพเพจินอเยเนี่ยโลโลเอ็มเอ็นยานี่เพงายูนาลอ 你切吧啊，你切吧咯，伊诺伊诺，听到你把当这也呢，哎，啊是啊，这是真呢，个手机啊也，你就讲他们是啊，都关键要咯，是，啊这是这里呢，个手机啊也你那咯，是好打开的还，嘛别灵啊也呢，
这前面个球没掉了吗？
哎，有从来个啊那咯，ดูครับดูเจ้าของสวน โอ้โห ลูกมันดกนะครับลูกมันดก
在面个来这半条了。
ดูครับ ลูกมันดกก็เลยรับน้ำหนักไม่ไหวครับคุณผู้ชมดูครับ ตอนนี้เขาก็กำลังเสริมไม้หลักอยู่นะครับดูตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของสวนนะครับ ดู ใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ20 กว่าบาทนะครับ ดูครับ เจ้าของ ฮัลโหลโลแห่อายุนี่แห่อายุจังเนี่ยจังพามาสิงไงไงดูกวนย有几了啊是啊这是真的出在劲啊这也呢อายุจังพามาสิงไงแล้ว นู่นช่างอ่ะ有了是มือ是我讲呢嘿来来来来提龙来来来瞧多啊也呢有มือ了东啊啦呜家人啊也呢是把货这啊把铁鸡面好那讲啊也呢和啊把嘛铁啊些也呢啊你铁铁了来个啊把我这票给嘿铁铁就弄嘛也呢是ดู
来领啊来，来领啊来，你就胖啊来，
那女钱这也呢
啊，是个不来领啊来。
是要送啊要送啊是วันนี้ก็มาตัดใบอยู่ พาคนมาประมาณ13คนด้วยกันนะครับ ดูครับโอ้โห สวยก็สวยครับ ดูครับ อันนี้เป็นแม่เจ้าของสวนอยู่ที่นี่นะครับดูครับ
กะกูกะลูละกะปะกะละ
อยู่ซ่องอาม่าอาม่าอาม่าเลยกงาน่าลอยชีเหวมาแต่งาตรงงาแล้ว เฮ้ อาปาเทเทียนี่ก็เย่
เรมากะ
ตรงงาละ งามาขาเตชอบมาโจโลมีในพักขาเกคุณเนบีชอบาเลงอ่ะอย่างนี้แห่น่ารออาปาบีเทบาเลรอ สาลามา รอสาลามา
Selama mungkin.
เฮ้
Selama sote ade.
เฮ้มาเตงอ่ะเฮ้ชิชิอย่างนี้ เฮ้สาลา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 ป้าจงอ่ะสาลาจี
Aqlaf ba jawr mae le, arbawr aqmuiq ganq mir-a le.
กูดอซาลา งาโลโลเฮแต่เตเสียงอ่ะอย่างเงี้ยเสียอาสิเทคายิแม่กูช่างอ่ะตรงอ่ะป่ามัวโลโลโล
มาละเนี่ยเพิ่งสั่งนะ
อะโลโลโลเสียเสียเสียสิหูละโลโลโลเฮซาลาโอ้เสียซาลาจิงอ่ะซาลาจิงอ่ะ
เทละ
他เทเลยอ่ะเสียโลเสียเจ้าของสวนพี่สาวอ่ะหลัตตากันนะเนาะมาแต่งอ่ะตรงอ่ะละก็โหนี่ไงเทจงอ่ะเหน่าเจ้าของสวนภรรยาอ่ะเนาะสีภรรยามาแต่งอ่ะอย่างนี้ไอ้โหที่ก็ไปเสือเพชรมาอย่างนี้อ่ะสีโอลุยหึงอ่ะอย่างนี้ตรงอะไร
啊是啊，较是啊，有红哈。
สีอ่ะโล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 
啊是啊，有红啊。
แว่นกันแดดตัวจ่อโลตัวจ่ออ่ะอย่างนี้ห้องไงกือเลยละงาตรงอ่ะเรามาแต่งอ่ะอย่างนี้สิเฮ้ยน่าชาโจเมียมเสียพ่อมือเมียมเสียน่ะกือหลาลาจังอ่ะอย่างนี้สิอะไรเลยเลยเลยอ่ะเอ๊ะที่ดองมันแพ้ยาเมียอย่างนี้สิอ่ะเสียสีสีมือเมียอ่ะโลโลไอ้ที่ดอไอ้เนี่ยเต็มเนี่ยสิพลาขาเมื่อเชียน้ำงามาเมื่อเจียอย่างนี้
มันละมือยังอ่ะเจ๊เนี่ย
น้ำงามาเมื่อจีมือจีรออ่ะโลโลโลสิชอหากอเจเนี่ยอะไรเล่บัดดีเลยไงโอ้จริงอ่ะอย่างนี้มามัวละงามามัวละสิ
那马路要提提的嘛，容
อย่างนี้แต่จีก็มันจะอย่างนี้ตรงอะไรหรือเทเลงอ่ะ
来这面来上你不？
ป้าละตาเกเทเกเจงอ่ะปวยอย่างนี้เพศบอล
嗯，把这个怎么嘞？
เมียมาแกอ่ะเรามาแต่งอ่ะ
太鸡嘛，那太鸡嘛嘞？
อ่ะจุดเนี่ยเทจีมาเจอย่างนี้อ่ะโลโลโล
啥啥边啦边边到少钱那买太鸡。
แต่นี่ของอ่ะตรงอะไรขวางอ่ะอย่างนี้ใช่ตรงอะไรอ่ะโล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 
我这这么接了，
อือที่เจมาจีอือที่มันงาที่เจนี่
我车。
งาที่เจมาจีอย่างนี้อ่ะโลอะไรข้อเลยงาตรงอะไรอย่าจีน้ำที่ข้ออ่ะ
你看我了嘿，我家罗阿米罗，
เอาข้อเลยไง
过来哎，啊，别那吃了的吃了，
เพื่อนฉลองมาจีอย่างนี้ฮะอ่ะเมียมืออะไรงาที่มือ
哦，我吃么别那吃了面嘞，
งาที่มืออ่อนใจเนี่ยนะฉลองมาจีอย่างนี้ยาวขอบุดาลอฮะ
Wow.
เมื่อเชียก็คือเละๆลองลอ
咱别个一过来个呢，
อ่ะจุดเนี่ยฉลองมาจีอย่างนี้งาที่มือจ้าตลอดอยู่ช่องอามาเนี่ยลอฮะจุดเนี่ยอันอยู่ที่มอ
咱别个一个。这个怎么了？
เสเจจะมาจีอย่างนี้อ่ะชออายามือเนี่ยแหละงาท่างาที่มือหน้ามาจีลองาซองกากาที่ซองที่มือหน้าก็มาจีอย่างนี้อ๋อเมียมาใช้จีอย่างรอ
啊，叫阿我养么子，吃了那面的，吃了来就爱了来了，妈妈来他读了。要个要哈要哈来炒要哈个呢？
Yes!
เจ้าเนี่ยนี่เจ้าเนี่ยอ่อนเธอเนี่ยบิชาลองอ่ะ 是啊是是了都买啊皮皮那么的，要肮脏啊爷呢。ดูครับโอ้โหลูกมันดกเกินนะครับโอ้โหขนาดไม้หลักยังเอาไม่อยู่นะครับต้องเอาไม้มาค้างครับดูดูดูโอ้โห ดู ลูกนี้ร่วงครับโอ้โหไซส์จัมโบ้ครับดูครับโอ้โหดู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  ดู ไซส์จัมโบ้ครับ โอ้โหดูครับ ทยอยสุกแล้วนะครับดูครับโอ้โหความสวยถือว่าสุดยอดครับดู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 เชี่ยเยอะเนี่ยดูดูดูสีเหลือง มือเหลือง ยา送了大有呢，太太种啊，有嘛是女嘛是。啊啊皮皮面呢，啊罗有个干这也呢，啊罗可皮菜，个多样这牛包了还是。嗯嘿，我没得啊，也你懂啊罗是，鸡啊鸡啊。โอ้โหดูครับดูความสวยดูความสวยของสวนมะเขือครับ อาจีอาจีอาจีเนี่ยเลย
啊，怎么这个我刚刚在个是电脑看不起个这边这边来了。
ดูครับดูดู ดูครับดูบรรยากาศในการตัดใบครับโอ้โหวันนี้แดดก็ดีนะครับดูครับ ใช้เก้าอี้ด้วยนะครับดูครับคุณผู้ชมดูดูดู เอาเก้าอี้มานั่งด้วยนะครับ ยืนไม่ไหวนะครับก็เลย ต้องอันนี้นะครับ ต้องใช้เก้าอี้นั่งนะครับ คนที่อยู่ข้างบนโอ้โหมันจะเมื่อยนะครับ ดูครับ ชื่ออะไรเนี่ย เจ้าของสวนไม่แน่ใจอย่างนี้นึกโบกฐานเนี่ยก็จะชงอะไรอย่างนี้ มาอยู่去别到女了嘛这อย่างนี้เลย 在说呢太强也เนี่ย也只要啊，来你他那个强我这也你个强啊来了，会啊，不怎么这面呢嘛，特别去啊，会打呢要呢太也เนี่ย <laughs> 啊，怎么这面呢也เนี่ย哦，打不进特别去也你懂啊啦。อันนี้ปวดนึกเจงอ่ะ นึกหนามันสินึกเจงมันสินึกหาแทง ดูครับนั่งตักไปด้วยนะครับโอ้โหบรรยากาศวันนี้ เดี๋ยวนะเราจีเนี่ยละกลังหือมา
ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบขอบคุณครับสวัสดีครับ